ตอนแรกเขาแปดสาม
โอ
โอ้้
เม็ดเดียวเน้นๆเลยป่ะค่ะ
โอ้ยผมเอาเพราะว่าผมต้องซื้อกลับด้วย
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะเมื่อนี้ทางช่องกาสิโทสัมภาษณ์เซียนสุรินทร์นะคะ เม็ดเดียวโคโลเนาะเพิ่นก็มั่นใจตัวเลขของเพิ่นหลายค่ะงวดนี้เฮาก็มาฟังเบิ่งว่าเพิ่นสิให้ตัวใด เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีนำเนาะค่ะ เบิกทรัพย์นาคีก็สิต่อสายสัมภาษณ์ไปหาเซียนสุรินทร์เนาะ
แม่นครับ
เซียนสุรินทร์ค่ะ โทรมาจากสุรินทร์ว่าซั่น เป็นสูตรคำนวณเพิ่นหรือจังใดนี่ล่ะ เดี๋ยวต้องถามเพิ่นเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับครับ
ค่ะนี่ทางช่องเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ งวดที่แล้วเป็นจังไดค่ะ งวดที่แล้วเขาบ่ค่ะเลข
ตัวแรกเขาแปดสาม
โอ
โอ้้
เม็ดเดียวเน้นๆเลยบ่ค่ะ
โอ้ยผมเอาเพราะว่าผมต้องซื้อกลับด้วย
กลับด้วยค่ะ
ไม่ล่างบนนะล่างคือล่างบนคือบน
เปิ
อืม
ด
แน่นอนแน่นอน
เม็ดเดียว
ก็ลอตเตอรี่อีก
เข้าเข้ามาแล้วกี่งวดพี่
ฮะ
เข้ามาแล้วกี่งวดครับ
โอ้ไอโอ้เขาไม่ได้กินงวดใช่ไหม
ครับครับเข้ามาแล้วกี่งวด
ใช่ใช่สายงวดเหมือนกันหนึ่งสี่สองก็สี่สองก็ถูก
อู้แน่นอนแน่นอน
ใช่สี่สองก็ถูกนะผมแล้วผมส่งไลน์ไปให้ดูอย่างนั้นเนี่ย
อืม
อื
ขอ ไอขออนุญาตเอาลง
ม เป็นเป็น
YouTube ได้พี่เด้อ
ค่ะ
ได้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 
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นเป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณคะ
พอเลขคำนวณเอา
โอ
อู้แน่นอนแน่นอน
้ บนคือบนล่างคือล่าง
ไม่ใช่ร่างผมไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจผมจะให้เน้นแค่คู่เดียว
โอ้ เม็ดเดียวเลย
เออใช่อย่างสามแปดนะผมจะมาให้เน้นน้อยๆหน่อย อย่างแปดสามผมจะให้เน้นหน่อย
อื
อืม
ม เป็นเลขคำนวณ
ใช่
ค่ะมีมีสามตัวบนสองตัวล่างแบบนี้เนาะ
ใช่
อ่ะลืมถามค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่สุรินทร์
โอ้ อยู่สุรินทร์
ครับ
ค่ะ แสดงว่าสูตรนี้เข้าเป็นประจำ
ใช่ใช่
ค่ะ วันนี้ก็จะแบ่งแนวทางให้ทางช่องเนาะสงสาร FC ว่างั้น
ครับครับเพราะว่าหวยออกพรุ่งนี้นะผมถามนะเพราะว่าหวยออกวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ได้มาแล้ว
โอ้ต่องวดได้เลย
ใช่ใช่เพราะว่าผมซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
เรือเรือโอ้
อ่า
ไอ้งวดที่แล้วครับ มันดังเจ็ดสองว่าผมเจ็ดมันไม่มี
อืม
เออใช่เจ็ดไม่มีงวดที่แล้วมันมีสองอยู่
อืม
ใช่จะสองคู่กับอะไรไม่รู้เออผมไม่ได้ซื้อ ผมซื้อไปตามล่าง
ค่ะ งวดงวดนี้มีเลขดับไหมคะ งวดนี้
เลขดับไม่มี
ค่ะ
ใช่ผมไม่เอาเลขดับ
คือเอาเน้นๆเลยไม่มีดับ
ใช่ใช่ผมจะเอาตัวเดียวเลยไม่ได้ดับ
ครับ
ค่ะ
เน้นตัวไหนครับผม
สามตัวบนนี่ตัวไหนคะสามตัวบนเน้นๆเลย
สารตัวบนห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ใช่ห้าเจ็ดสามแล้วก็กลับไว้หน่อยเจ็ดสามเจ็ดแค่นั้นแหละ
สามเจ็ด
ใช่
อืม สองตัวตัดเล่นเอาเนาะสามตัวเนี่ย
ไอ้สามตัวไม่ต้องการ
ไม่ต้องตัด
ใช่ใช่ผมให้ตรงๆเลยให้คู่เดียว
ป๊า ด แสดงว่าเข้าตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เข้าตรงเลย
โอ
แต่สาม้เจ็ดแต่สามเจ็ดไม่ต้องเล่นหรอกป้องกันไว้เฉยๆ
ค่ะ
แต่เล่นไว้เจ็ดสามตัวเดียว
ค่ะ
สามตัวก็ห้าเจ็ดสามไม่ต้องตัดทั้งสิ้น
ค่ะ
ให้แบบตรงๆเลยเอาบุญอย่างเดียว
ถ้าเป็นล่างล่ะคะ
เป็นล่างหนึ่งหก
หนึ่งหก
ใช่
ตัวเดียวเหรอคะ
ตัวเดียวกลับไว้หน่อย
ป๊าดค่ะ เลขหางเดียวซื้อไม่ยากเนาะ
ครับ กลับไว้หน่อยหกหนึ่งแค่นั้น
ค่ะ งวดที่แล้วได้เยอะไหมคะ
ที่ที่ให้
งวดที่แล้ว
ให้งวดที่แล้ว ให้ผมถูกลอตเตอรี่ใบเดียว
โอ้ มันออกตัวเก่าเนาะ
ได้โอ้ยบ้านเลขที่ใช่บ้านเลขที่ก็แปดสิบสาม
ค่ะ โอ
ก็ถูก้
ฝันเหรอคะ
ฮะ
มีมีฝันประกอบไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เลขวิ่งอะไรครับผม
เลขวิ่งมีไหมคะ เลขวิ่ง
ถ้าวิ่งวิ่งจะวิ่งตัวไหน
ค่ะ
วิ่งบน
วิ่งบนล่างเนี่ยค่ะ
ถ้าวิ่งบนมันจะได้น้อยเลย ถ้าวิ่งล่างได้มันได้มันมันจะได้เยอะกว่า
โอ้วิ่งล่างตัวไหนคะวิ่งล่าง
วิ่งล่างหกตัวเดียว
หกตัวเดียว
ไม่ใช่ วิ่งบนอ่ะสามตัวเดียว
วิ่งบนสามตัวเดียว
ครับ แต่บนมันได้น้อย แต่ล่างมันได้เยอะก็เลยอยากจะบอก
อืม
วิ่งล่างตัวเดียวหก
ยังไงก็มาหกชัวร์เนาะงวดนี้ล่าง
ครับ
เปิดโทรให้
ค่ะ
FC ได้ไหม
มีลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
เน้นเน้นไว้หนึ่งหกตัวเดียว
หนึ่งหกตัวเดียว กลับไหมคะ
ตัดไว้หกหนึ่ง
โกโอ้กลับไว้ด้วยเนาะกลับไว้ด้วยกันพลาด
เอาครับ ใช่ใช่
ค่ะ เผื่อออกตัวกลับเนาะ
ใช่
ค่ะ
อย่างสามตัวน่ะให้มาสามตัวอย่างนี้ไม่ต้องตัดทั้งสิ้น เราเป็นคู่ไปเลย
อืม
หวยผมมันยอมอย่างนี้ผมไม่เอาอย่างไงนะครับใช่
เนี่ย
ผมดูแล้วมันก็ถูกนะแกเจ็ดอะไรเจ็ดหนึ่งหกนะมันก็ถูกเลยนะแต่มัน
อันนี้
ครับผม
เขาเขาเขาว่าของให้บนไงมันไม่ถูก
อืม มันต้องมาล่าง
ใช่ใช่
ค่ะ งวดนี้มั่นใจเนาะ
ครับ
ค่ะ คือแสดงว่าสูตรนี้นะไม่ค่อยพลาดเลย
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง
ไม่พลาด
FC
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยหนึ่งหกตัวเดียวแล้วก็ซื้อกลับไว้ด้วยก็ได้ป้องกันไว้
อืม ค่ะ
สามารถกลับไปเป็นหนึ่งเก้าได้ไหมครับผมหกกับเก้า
เก้าไม่มีครับเก้าไม่มี
หกเป็นหก
ใช่
หกเป็นหกนะครับเนาะโอเค
อืม
เก้าเก้าไม่มีครับ
ค่ะ เก้าไม่มี หกเป็นหกค่ะ
ครับเก้าไม่มี
ค่ะ อืม ค่ะ งวดนี้ขอให้มาเนาะ
ผมว่า ครับ ผมว่าจะโทรไปเมื่อที่แล้วเอ๊ะงั้นก็ถูกตั้งหลายคน
ค่ะ โอ้ย ไม่โทรมาบ้างค่ะ เลขน้อยเดียวเอง เลขไม่เยอะ
เออแต่บ้านผมถูกกันเยอะ ผมบอกเขา
โอ้ถูกยกบ้านเลยเหรอคะ
ได้
ถูกคนละเท่าไหร่คะน่ะ
ทุกคนไม่เยอะบางทีคนละร้อยกว่าสองร้อยแค่นั้นแหละ
โอ้ เขาก็ไม่ค่อยมีเงินซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะ พี่ชื่ออะไรเนาะหนูก็ไม่ได้ถามชื่อสักที
พี่ไก่
โอ้พี่ไก่พี่ไก่
ครับผม
ค่ะ พี่ไก่สุรินทร์
ครับ
ค่ะ เป็นเลขสูตรคำนวณเน้นๆค่ะ
อ่า
งวดนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะ ขอย้ำตัวเลขอีกรอบก่อนจบคลิปหน่อยค่ะ
ครับ ข้างบนห้าเจ็ดสาม
ค่ะ
สามเจ็ดไม่ต้องเน้น เน้นห้าเจ็ดสามตัวเดียว ข้างล่างหนึ่งหกเน้นเน้นหกหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องเน้น
อืม
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่เป็นแนวทางเนาะ
ครับขอบคุณพี่ไก่ครับผมขอบคุณ
ค่ะ เป็นแนวทางพี่ไก่
เดี๋ยวจะไงโทรหาพี่ไก่ใหม่นะครับเนาะ
มีโค้งสุดท้ายไหมคะ
ครับผม ครับคงสุดท้ายไม่มี
โอ้ปล่อยทีเดียวเลย
โอ้
ทีเดียวจบเลยไงพี่
อ๋อขอบคุณพี่ไก่มากครับ ขอบคุณมากครับ เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะนี่เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนไก่สุรินทร์นะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2565 คือทางช่องออกเป็นคลิปแรกนะคะก็ขออนุญาตทางเซียนไก่น้ำเนาะค่ะถือกเบิดบ้านเบิดเมืองพี่น้อง บาดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาวิ่ง ล่างหกวิ่งบนสามบนนี่หาเจ็ดสามค่ะเจ็ดสามนี่เน้นๆเลยว่าสั่นเลขล่างหนึ่งหกเอาเข่งเข่งๆเน้นๆนักๆเลยว่าสั่นหกหนึ่งนี่โตกัน ค่ะ เพิ่นก็มั่นใจตัวเลขคำนวณของเพิ่นเนาะว่ามาแน่นอน ค่ะตัวเลขและแนวทางของเซียนไก่งวดที่แล้วก็เข้านะคะให้เน้นแปดสามงวดนี้ก็มารุ่นน้ำกันเนาะค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ถูกตัวเลขมีความเสี่ยงการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เบิกทรัพย์นาคีน้ำเด้อค่ะ